All of the things I didn't know, I had to get out down the road. Inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world goes. We didn't know how to move on. Mm. If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know?
ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ ก็จากที่เห็นวิวข้างหลังก็คือแบบ มันฟ้าจริงๆทุกคน ฟ้าแบบที่เราไม่อยากจะเชื่อสายตาทุกคน ก็คือเหมือนที่เขารีวิวกันมาเลย ทุกคนตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นเนาะแดดหมดแล้ว แต่ว่าลมเย็นสบายมากทุกคน เนี่ย ให้ดูบรรยากาศ
I had to get out down the road. Inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. Oh, it's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow.
คือแบบก่อนที่จะมาเราก็ดูรีวิวแล้วดูรีวิวอีก เพราะเราได้ข่าวว่าที่เนี่ยมันปิดไปแล้ว กลายเป็นว่าดูจาก Facebook ก็คือคนในพื้นที่หรือข้างเคียงเนี่ยก็ยังมากันอยู่เลยโพสต์เมื่อหนึ่งวันที่แล้ว เราก็เลยโอเค ก็เลยรีบมาตัดสินใจมานะคะ ก็คือห้าโมงแล้ว อืม อัปเดตให้ทุกคนทราบนะคะ ณ วันที่ สิบหก เมษาหกเจ็ดนะคะ ก็คือยังเปิดยังเปิดพื้นที่ให้เข้าอยู่นะคะ คนภายนอกก็คือสามารถเข้ามาเที่ยวกันได้ อืม ทุกคนมันสวยจริงดูสิ เนี่ยมันฟ้าแบบฟ้าจริงๆเลยอะ ทุกมุมแบบสวยหมดเลย สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยจริงๆทุกคน มาเที่ยวกันได้นะ